คาเทชิน คาเทกิน ในชาเขียวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ดังนี้ 1. ต้านอนุมูลอิสระ คาเทชินช่วยลดความเสียหายของเซลล์จากอนุมูลอิสระที่อาจนำไปสู่โรคเรื้อรัง เช่นโรคหัวใจมะเร็งและความเสื่อมของร่างกาย 2. ช่วยลดน้ำหนัก สารคาเทชินในชาเขียวโดยเฉพาะ EGCG เอปิกัลโลเคเทกินแกเลต ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันและเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายในการใช้พลังงาน 3. บำรุงหัวใจและหลอดเลือด คาเทชินช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล LDL และเพิ่มคอเลสเตอรอล HDL ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด 4. ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด มีผลช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานประเภท 2 5. ส่งเสริมสุขภาพสมอง ช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และอาจลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์หรือพาร์กินสัน 6. เสริมภูมิคุ้มกัน คาเทชินช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายสามารถต้านทานเชื้อโรคและการอักเสบได้ดีขึ้น 7. ลดการอักเสบ สารนี้ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด การบริโภคชาเขียวที่มีคาเทชินเป็นประจำ แต่ในปริมาณที่เหมาะสม จึงมีผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวอย่างไรก็ตามควรเลือกดื่มชาเขียวที่มีคุณภาพและหลีกเลี่ยงชนิดที่เติมน้ำตาลหรือสารปรุงแต่งมากเกินไป